สวัสดีครับ สบายดี Hello everyone วันสุดท้ายแล้ว ของบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะต้องออกจากลาวข้ามไปฝั่งไทยเนาะ เพราะว่า
เดินทางต่อ สบายดี สบายดีพี่น้อง
เดินทางต่อแล้วก็ รถมอเตอร์ไซค์เราสามารถอยู่ในลาวได้แค่สิบห้าวันเด้อทุกคน ต้องกลับ ต้องกลับก่อนที่จะหมดอายุสิบห้าวัน กินอย่างอร่อยเลยนะท่านแต่แป๊บนึงเด้อพี่ไปหาตัวน้อยแป๊บนึงลองดูดิว่าตัวนี้จะให้ผมเล่นด้วยไหมโอ้ตอนเย็นบรรยากาศดีเด้อน่าจะเป็นบรรยากาศที่หลายๆท่านคุ้นเคยเนาะตอนเป็นเด็ก ตอนเป็นเด็กอาจจะได้อยู่แบบชนบทแบบนี้ แล้วก็เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในกรุงกันในเมืองกรุงพี่นั้นอะไรอะปีใหม่ อันนั้นอะ
ใส
นั่นอะมันแบบเจดีย์อะไร
อ๋อ ภาษาลาวเขาเอิ้นว่าธาตุเอาไว้ใส่กระดูก
อ๋อ
แต่บ่รู้ว่าฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นว่าอิหยัง ที่เก็บกระดูก
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ารีบๆไปจากตรงนี้เถอะเดี๋ยว
โอ้โห
บรรยากาศดีนะ
อากาศดี
หอมข้าวเด้อ อยู่ใกล้ๆทุ่งนาเนี่ยหอมข้าวมาก กินอย่างอร่อยเลยนะ
วัวตัวน้อยอยู่นู่น
น้องตัวน้อยไม่ได้กินกับเขาเลย เดินเลาะหมู่บ้านต่างลางทุกคน อากาศค่อยเด้อ ห่านมันร้องว่าอะไรรู้ป่ะ ห่านมันร้องว่าอะไรรู้ป่ะ ต้มต้ม เข้ามาเก็บผักกันทุกคน
โอเคเด้อ
เก็บผักเก็บผักในสวนปีใหม่
ผักแป้งนัวเนาะพี่น้อง
โหมีทั้งแป้งนัวอยู่ในซองมีทั้งผักแป้งนัวเป็นต้นเลยเด้อทุกคน อันนี้น่าจะผมร่วงหมดหัวแน่ต้นนี้
ผักแป้งนัวมันมีประโยชน์ได้
ถึงไหมมา
นี่แต่หยอดใหญ่ๆพี่น้อง อืมอ่ะพี่จอนนี่
ยอดมันกินได้ไหม
กินได้คือกันมันตด
ดูงามเด้
เดี๋ยวสิเก็บไปจะซองหยอดให้พี่จอนนี่ลองชิม
งามงามเนาะ
ใช่แล้ว
คนเก็บอะงามงาม
โอ้ยมุกเดิมซ้ำๆ
เดี๋ยวก็ลอยขึ้นไปบนยอดมะพร้าวนู่นน่ะเก็บมะพร้าวได้เลย
ก็ดีสิจะได้กินมะพร้าว ช่วยถือ
<laughs> อู้แป๊บเดียวเป็นกำเลยทุกคน
อืมเก็บไปให้พี่จอนนี่ลองชิม
มา เก็บมาโลด พี่ชอบผัก
พอละ
อันนี้ปีใหม่ก็ปลูกไว้ที่บ้านกอไผ่เนี่ย
ค่ะพี่ชายปลูกไว้
โหดูหน่อนี้ดิ
พี่เขย
หน่อนี้น่าจะสงวนนะ
<laughs>
น่าจะสงวนไว้ <laughs> ถ้าไม่ได้สงวนนี่เสร็จปีใหม่ไปแล้ว
เปล่าค่ะหน้านี้หน่อไม้หน่อไม้ป่าก็เยอะ
อืม
อยู่แถวบ้านมันก็เลยไม่จำเป็นต้องกิน ปะ
ต้นมะกอกต้นเล็กกระติ๊ดหนึ่งดูลูกเดียวโห
ให้พี่เดาว่าใครเป็นคนปลูก
ปีใหม่
ใช่แล้ว เอาคุณไข่ไปใส่แกงปลา มาเก็บผักตำนินปะ
ผักอะไรนะ
ผักตำนินค่ะ
ตำลึง
ตำลึงบ่ ภาษาไทยเอิ่นผักตำลึงบ่
ตำลึง โอ้
ระวังระวังระวัง อุ้ยพี่จอนนี่ไม่ต้องหนีเลย
บรรยากาศดีมากแถวนี้เนาะ เด็กนักเรียน สงสัยรออ่า รอเรือ จะได้ข้ามฝั่ง ไปเดี๋ยวผม ช่วยไปมาเก็บตำลึงกันครับ พี่เก็บได้เยอะเลยอ่ะ โอ้โหต้นนี้น้ำมันพัดมานะเนี่ย เฮ้ยนี่ทำตัดทำฟืนได้ดีเลยเนี่ยพี่ใหม่
ไม้อันนี้ส่วนมากเขาไม่ค่อยทำฟืนกัน มัน
อันนี้ต้นนุ่นใช่ปะ
ใช่ค่ะ ป๊าด พี่จอนนี่เบิ้ง
ไหน
ที่ดินมันมาอดนะปีหน้าปลูกผักคือสิงาม เนาะ
นะ เมื่อก่อนนี้มีแต่ดินทราย
อืม แต่ว่า แต่ว่าปีนี้คือสิบ่ได้ปลูกกันแล้วพี่น้องเอ้ย
ทำไม
ไปอยู่ไทย <laughs> เที่ยวไปไทยเนาะไปไทยมาลาวเนาะกลับไปกลับมามันก็เลยบ่ค่อยมีเวลาไป เอา เวลาเวลาปลูกผักค่ะพี่ไม้มักมักบรรยากาศอยู่บน ปลูกผักแล้วก็ ข้ามแม่น้ำแล้วก็ มีภูเขาให้เบิ่งกับตะเวนตก
เด็กเมืองนี้เก่งเนาะ อายุแบบแปดเก้าขวบทำงานทำการขับเรือโห เฮ้ยนี่แสดงว่าขับไปรับ อ่า
นักเรียน
นักเรียนฝั่งนู้น รอดูนักเรียนขึ้นเรือกันครับ อู้ชีวิตแถวนี้น่าสนุกเนาะถ้าเป็นเด็ก ตอนเป็นเด็กถ้าใช้ชีวิตอยู่แถวนี้คงสนุก สนุกไปปีใหม่
สนุกค่ะ แต่ว่าสมัยปีใหม่หามันบ่ค่อยมีเหือข้ามเอาแบบนี้กลัวสิได้ข้ามต้องนั่งท่าโดน ถ้ามื้อใดบ่มีเหือก็บ่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่าข้ามบ่ได้ เพราะว่า เพราะว่ายุคที่ปีใหม่เรียนประมาณสิบกว่าปีที่แล้วมันมันบ่ค่อยมีเหือ
เขาไม่ไปกันสักทีเราไปเถอะปะ พี่มีคำถาม
คำถามว่า
เคยมีคนจมน้ำตายปะแบบตกเรือหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เคยนะคะ เมื่อประมาณ
อืม
ยุคก่อนปีใหม่ น่าจะเป็นรุ่นรุ่นพี่พี่ๆของปีใหม่ เท่าที่จำได้คือเรือล่มและก็เด็ก ตอนนั้นเขาเด็กไปโรงเรียนใช่ไหมคะ แล้วไม่ใช่คนในหมู่บ้านนะคะ เป็นคนหมู่บ้านที่ติดเขา แต่เขาจำเป็นต้องข้ามน้ำมาเรียนที่ฝั่งนี้
อืม
แล้วทีนี้เขาอยู่เขาใช่ไหมบ้านเขาไม่ได้มีแม่น้ำแล้วเขาก็ว่ายน้ำไม่เป็นพอเรือล่มเขาก็จมเสียชีวิต
อืม
แต่ว่าถ้าคนในหมู่บ้านปีใหม่นะเขียนบ่เคยมีไผแบบจมน้ำเสียชีวิตเพราะว่า เด็กน้อยๆบ้านปีใหม่สิบกว่าปีก็ลอยน้ำเป็นละมันก็เลยแบบเขาชินกับน้ำนะเขาเก่ง ปะ
ไปทุกคน
ระวังมันเกาะนะคะข้างหลัง
แบกไม้ ปีใหม่จะไปต่อยมะพร้าวนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามะพร้าวมันทำอะไรให้ปีใหม่ถึงจะได้ไปต่อยมัน สอย
สอย
สอยมะพร้าว
ฝั่งไทยคือสอยมะพร้าว
ภาษาลาวนักเลงเด้อทุกคน
<laughs>
เห็นลูกอะไรก็จะต่อยจะต่อยไปหมดอะ <laughs> ไป นี่ดูบาลานซ์ไม่ต้องจับเลย อุ้ยโทษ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 
ไม่ได้เจตนาเลยใช่ไหม
ปีใหม่กำลัง ดัดแปลงเครื่องมือการ ต่อยมะพร้าว
อ้าวไหนพี่บอกว่าสอย
อยู่ลาวต้องต่อย
อ๋อ
อยู่ไทยสอย
อือฮะ มะพร้าวทำอะไรให้พี่พี่ถึงจะต่อยเขา
เราจะต่อยตัวไหนตัวนี้ใช่ปะ
ไม่ใช่เออต้นต่ำ
นี่
ๆเอาพี่ใหม่ต้นไหน
พี่ปีนพี่ต่อยเอง
พี่ใหม่ลองก่อนได้ไหมอ่ะอยากลองอยากโชว์ฝีมือ
โอเค
ไม่รู้ว่าจะต่อยได้ไหม ไม้มันหนักเกินเนาะ
มาให้พี่ต่อยมา
เอาเปลี่ยนกัน เอาพี่ต่อยก่อนก็ได้อะ โอ้ย เอาก่อให้เป็นจังหวะ
มองไม่เห็นนะเข้าไปในบ้าน
อ่ะฮะ ค่อยๆเด้อพี่จันนี่อ้าเก่งมาก พี่เกาะทีเดียวเลย ป้าพี่น้อง ป้าแบกเมือทั้งเครือ
มะพร้าวมะพร้าว โอ้ ตายา เอาไม้กลับปะ
ปะ เอากลับค่ะ ลูกละจักพัน
สิบพันกีบ
<laughs> คอยเมาส์เวิร์ดหันแหละ
มะพร้าวไหมครับ ดูก่อนชิมก่อนได้นะครับ
ถามว่าแสบมันหมดใจเงินมันบ่ อู้ ล้างก่อนได้นะล้างเท้าตรงนี้ มาพอดีแม่หลังถวยพอดีพี่น้อง ก็เอา เอาผักก็เอ้ยเอาเกี่ยวก็ สบายดี
ขายดีเด้อทางด้านด้านสวย เบิดเลยเท่านี้สี่หน่วย
เออมันเบิร์ดซ้ำนี่เนี่ยมันยังหน่วยมาทันได้แก่ ซ้ำซ้ำซ้ำเบิร์ดอะ ถ้าสุดใหม่ออกมาถ้ามันแก่
ต่อยมันแล้วก็ยังจะเอามีดมาเฉาะมันอีกเนาะโห จะอะไรขนาดนั้น
โหดเนาะ
โหดมากคนลาว สาวลาวสาวลาวโหดเด้อ ถ้าใครไม่แกร่งพอสู้ไม่ได้เลย อุ้ยเสียวมือเนาะปีใหม่เอามือออกห่างๆเลย <laughs> อยู่ไกลลงหมอนะ
ไม่เป็นอะไร คนเซียนอะรู้จักไหมคะ
อ๋อ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
กระเดียกนะคะ
กระเดียก เขาเรียกกระเดียกเลยทุกคน
พี่ต้องมาถ่ายด้านนี้ไหมคะมันถึงจะแจ้ง
ที่ไทยเขาเรียกว่าเหยือก
เออ
เออ ถ้าเป็น ถ้าเป็นคนลาวกับคนภาคอีสานตอนเจ็บเขาจะร้องเออ ถ้าเป็นคนไทยเขาจะร้องโอ๊ย ถ้าเป็นฝรั่งเขาก็จะร้อง ouch เอาจริงๆ
เขมรล่ะ
ปกติกู <laughs> ไม่รู้ ผ่ามะพร้าวเสร็จแล้วโดยที่ไม่ได้มีบาดแผล
กำลังพอดีกิน ถ้าปะไว้นานกว่านี้มันน่าจะ มันน่าจะแก่โพด มันจะไม่แซ่บ ลองชิมพี่กินได้ไหม
อืม โอ้ อืม สดหวานหอมละมุน นุ่ม
แซ่บเนาะ
อืม ยอดมาก
เอาให้อีแม่กินอีแม่เรากินนิดเดียวพี่น้อง แม่กินหน่อยเดียวเซ็ตโจรได้สนะ
นี่เดี๋ยวแม่กิน
แจ้งก็ขอต้อยมาหันแล้วขอต้อยซ้องหน่อยสิก่อน
แซ่บบ่ อิ่มแล้ว ฮ่า อิ่มชื่นใจ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ
ขอบคุณเด้อพี่น้อง
ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็ยิ้มครับ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ บ๊ายบาย